ดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ตอนเช้านะคะของวันอังคารที่ 14 เป็นวันวาเลนไทน์ค่ะ Happy Valentine นะคะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมงพามาดูโชคอนันต์ค่ะ มะม่วงโชคอนันต์นะคะ เห็นไหม ถ้าติดหมดนะคะ ก็คงก็ดีนะคะ แต่ว่าเขาต้นเล็ก น่าจะติดไม่หมดนะ แต่ว่าโอ้ดูสิ ดู แต่ละช่อนะคะ นี่ยังไม่ได้เจอพายุดีๆเนาะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ พอพายุมาไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่ แล้วเขาก็ต้นเล็กด้วยนะคะ เห็นไหม ต้นเล็กด้วย ที่แน่ๆอยู่ไม่หมดหรอก <laughs> ติดไม่หมดหรอก <laughs> ช่อละลูกสองลูกก็ดีแล้วเนาะ เพราะว่าเขาต้นเล็กค่ะ เห็นไหมต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆค่ะท่านผู้ชม เนี่ย วันนี้ป้าแมงรีวิวโชคอนันต์นะคะ มะม่วงค่ะ มะม่วง3ฤดูนะคะ แต่เป็นโชคอนันต์นะคะ ก็ มารีวิวต้น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก่อนพายุ ลมฝนจะเข้าเนาะ ช่วงแรกๆนะคะ ที่เขาให้ผลเล็กนะคะ โชคอนันต์ค่ะ แล้วตอนที่โตขึ้นแล้วก็หลังฝนตกพายุเข้า เดี๋ยวป้าแมงจะมา อัปเดตให้ท่านผู้ชมชมกันนะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ เรามาคอยลุ้นกัน เป็นระยะเนาะ <laughs> ก็ที่แน่ๆเขาติดไม่หมดอยู่แล้วนะคะ ต้นก็เล็กนะคะ เดี๋ยวก็จะมีพายุฝนค่ะ ตอนนี้ป้าแมงก็ให้น้ำเขาสม่ำเสมอนะคะ ช่วงลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ เล็กๆอย่างเงี้ย เขาต้องการน้ำมากค่ะ เราต้องให้น้ำเยอะเป็นพิเศษ ที่สองลูกใหญ่นั่นน่ะ คือเขาออก ช่อนะคะ ออกช่อเร็วนะคะ แล้วก็เป็นพุ่มพวงเลยนะคะ ทีนี้มีพายุลมเข้า เหลือแค่นี้แหละ <laughs> เหลือน่าจะเหลือ3ลูกนะคะ จะมีอีกลูกนึงอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นไง อยู่ตรงนั้น เห็นไหม นั่นนะค่ะ ก็อย่างนี้แหละเนาะ ป้าแมงก็ปลูกธรรมชาตินะคะ ไม่มีฉีดยา ไม่มีให้ฮอร์โมนอะไรเลยนะคะ เพราะว่าป้าแมงเป็นภูมิแพ้ ไม่มีฉีดยาฆ่าแมลงหรือกันแมลง อะไรแต่อย่างใดนะคะ ให้น้ำแล้วก็ ปุ๋ยทางดินพวกปุ๋ยคอกนะคะ ผสมปุ๋ยคอกลงให้เขานะคะ เนื่องจากว่า ดินที่โคนต้นของเขาอ่ะที่ให้ประจำปีนะ มันก็จะจืดแล้วก็เสื่อมสภาพเนาะ ก็ให้เขาปีละครั้งค่ะ หลังเก็บ หลังผล หมดนะคะ ไม่มี มะม่วงอยู่ในต้นแล้วป้าแม้งก็จะเริ่มให้ ปุ๋ยคอกค่ะ เอามาใส่ รอบๆโคนต้นค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ป้าแม้งก็ขอรีวิว มะม่วง โชคอนันต์ประมาณนี้ค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ